เมืองนี้จะไม่ค่อยมีชื่อเสียงสำหรับนักท่องเที่ยวเท่าไหร่นะครับ猪肉是吧？
哎，好吃吗？
你好。โหเล่นใหญ่มากนะครับพิธีต้อนรับ
走向宏图大展的。
相当厉害，很强很强，谢谢，小心。สวัสดีครับทุกคนอยู่กับช่อง Just Pai Tiew นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สถานีรถไฟเป่ยจิง West Railway Station นะครับผมเป็นอีกหนึ่งสถานีรถไฟใหญ่ของกรุงปักกิ่งเลยนะ ผมก็เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าปกติเนี่ยก็จะไปขึ้นที่เป่ยจิง South Railway Station ซะบ่อยนะ วันนี้เนี่ยผมกำลังจะเดินทางไปที่มณฑลเหอหนานของประเทศจีนครับผมซึ่งเป็นมณฑลที่อยู่ใจกลางของประเทศจีนเลย ถ้าเกิดเราดูจากแผนที่เนี่ยซึ่งมณฑลเหอหนานเนี่ยเขาจะมีเมืองเอกที่ชื่อว่าเมือง Zhengzhou นะครับผมครั้งนี้ผมจะเดินทางไปทั้งหมด ห้า วัน สี่ คืนนะครับผมก็จะไปทั้งหมด สาม เมืองด้วยกันนะ เมืองแรกที่เราจะไปวันนี้ก็คือเมือง Shangqiu นะทุกคนอาจจะฟังแล้วไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่นะผมก็ไม่ค่อยคุ้นหูเหมือนกันเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมแล้วก็เมืองที่สองจะไปเมืองไคเฟิงอันนี้ก็น่าจะคุ้นหูขึ้นมาหน่อยใช่ป่ะเพราะว่าศาลไคเฟิงปาบุญจิ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ก็อยู่ที่ไคเฟิงนะแล้วเมืองสุดท้ายที่จะไปก็คือเมืองหลวงของมณฑลเหอหนานนะครับก็คือเมือง Zhengzhou นะครับรอบนี้เนี่ยผมเดินทางไปกับ CRI Online นะครับ CRI Online คืออะไร CRI Online ย่อมาจาก China Radio International นะครับผมก็คือเป็นสถานีวิทยุกระจายเสียงของรัฐบาลจีนนะครับผมก็เราจะใช้เวลาประมาณ สี่ ชั่วโมงครึ่งนะครับผมจากปักกิ่งถึง Shangqiu มณฑลเหอหนานนะ อ้อผมลืมบอกไปว่านอกจากผมที่จะเข้าร่วมทริปนี้แล้วเนี่ยก็ยังจะมีบล็อกเกอร์หรือว่าอินฟลูเอนเซอร์คนอื่นๆอีกด้วยนะครับผมซึ่งน่าจะเป็นต่างชาติหมดเลยนะผมก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใครบ้างก็มาจากทั่วประเทศจีนเลยเขาก็จะ สรรหาแบบว่า บล็อกเกอร์หรือว่าอินฟลูเอนเซอร์นะครับผมผมก็ ดันโชคดีนะครับถูกรับเชิญมายอด follow เราก็ไม่ได้เยอะอะไรนะก็ต้องขอบคุณทาง CRI เป็นอย่างยิ่งครับ ตอนนี้ เก้าโมงยี่สิบ นะรถไฟออก สิบโมงสิบห้า นะครับ ถึงที่ Shangqiu มณฑลเหอหนานเนี่ยประมาณเกือบบ่ายสามอ่ะ ตอนนี้ผมก็เดินทางถึงเมือง Shangqiu เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลาประมาณ สี่ชั่วโมงห้าสิบนาทีนะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองห้าสิบนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับเพื่อนร่วมทางที่เดินทางมาจากปักกิ่งด้วยกันนะ ฮัลโหล 打招呼一下。
Hello，你好，我大家可以叫我德新，来自越南，很开心能跟大家一起去看一看商丘。
哎，啊，好，ตอนนี้เราออกมานอกสถานี Shangqiu แล้วนะครับ เขาบอกว่าคนของ ซี อาร์ ไอ จะมารอรับนะ ต้องโทรหาก่อน นี่ก็เป็นบรรยากาศในเมือง Shangqiu นะครับ ผมเป็นเมืองเล็กๆในมณฑลเหอหนานนะ
A few moments later.
好，好，谢谢。好的，谢谢。然后我们去哪儿呀？
嗯，那这边
哦哦，
办理入住。
好，谢谢，谢谢。哇哦。
你走这上电梯。把东西放到那个房间里，我们这边好吧。
好的。
好吧。你你你马上下来。
好的，好的，很放心，请你，谢谢，谢谢。好。ตอนแรกผมคิดว่าเขาจะให้ห้องนอนคู่นะ เพราะว่ามีแบบว่าบล็อกเกอร์คนอื่นๆนะมาด้วยไง กลายเป็นว่าห้องเดี่ยวนะครับ นอนคนเดียว อ่า อันนี้ให้ดูวิวโรงแรมนะครับ อันนี้วิวจากชั้นสิบห้านะครับ เมือง Shangqiu ห้องกว้างมากครับทุกคน วิวหน้าต่างเป็นไง วิวก็ใช้ได้นะครับ เป็นวิวเมืองนะครับ เมืองนี้ที่ผมแบบนั่งรถไฟมาเห็นแบบเขาก่อสร้างแบบตึกสูงๆอยู่เยอะเลยอะห้องน้ำก็กว้างนะครับ ดูดิ มีแบบว่าอ่างให้แช่ด้วยนะ นี่คือครั้งแรกเลยที่ถูกเชิญมาให้แบบว่ามาร่วมกิจกรรมอะไรแบบนี้นะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมเก็บของก่อนแล้วเดี๋ยวจะลงไปทานข้าวก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันครับ你好，是这里吗？啊，谢谢。
Tomorrow.
นี่คือรถคณะพวกเรานะครับ ไปโอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาถึงงาน打卡中国แล้วนะ ดูบรรยากาศงานนะยิ่งใหญ่มาก
华优秀传统文化，体现科学。
我自己没去过河南，如果提起河南，我第一时间就会想到历史悠久。河南它所处的位置不南不北，不偏不倚，旅游资源还有饮食也特别的丰富，值得去体验一下。คือตอนนี้ผมก็อยู่ที่เมืองโบราณ Shangqiu นะครับ คือถ้าเกิดพูดชื่อเมือง Shangqiu เนี่ยทุกคนอาจจะไม่คุ้นหูใช่ป่ะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยรู้จักนะครับผมแม้แต่คนจีนเองเนี่ยก็ผมถามเขาว่าถ้าเกิดเราพูดถึงเมือง Shangqiu จะจะนึกถึงอะไรนะครับเขาก็บอกว่าคนส่วนใหญ่ก็จะคิดว่าเป็นตลาดเกษตรกรรมขนาดใหญ่ของมณฑลเหอหนานนะครับผมเมืองนี้จะไม่ค่อยมีชื่อเสียงสำหรับนักท่องเที่ยวเท่าไหร่นะครับเพราะว่าคือเมืองนี้เศรษฐกิจเนี่ยถ้าเทียบกับเมืองอื่นๆในมณฑลเหอหนานเนี่ยจะเติบโตช้ากว่าที่อื่นหน่อยนะครับผมทางรัฐบาลจีนเขาก็เลยมีนโยบายที่จะแบบว่าผลักดันอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของเมืองนี้เนี่ยให้มันดีขึ้นไปอีกนะผู้คนจะได้แบบเดินทางมาเที่ยวเยอะๆนะครับมีน้องเด็กๆน่ารักมาก
叔叔好，来，拿着。
叫什么名字啊？
哎，
他叫什么名字？
叫甜甜，甜甜，甜甜。
甜甜。สำหรับการเดินทางมาที่มณฑลเหอหนานในครั้งนี้ของผมเนี่ยนอกจากเราจะได้มาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆในสถานที่ใหม่ๆแล้วเนี่ยนะครับผมยังได้มีโอกาสรู้จักกับเพื่อนใหม่ๆหลายคนเลยทีเดียวครับซึ่งคนที่มาแจมทริปนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นบล็อกเกอร์อินฟลูเอนเซอร์ที่อาศัยอยู่ในประเทศจีนครับคือแต่ละคนเนี่ยก็น่ารักกันมากๆเลยครับโรมาเนีย เวียดนาม กัวเตมาลา บราซิล เกาหลีนะครับผม ผมไม่ได้ใส่ชุดแบบเขาอะก็เลยไม่กล้าไปถ่ายด้วยนะ อันนี้ก็เป็นรำพื้นบ้านของเมืองชัง Shangqiu นะครับผม ก็จะมีคุณลุงคุณป้านะครับ ยิ้มแย้มฉ่ำใสเนี่ยมาเป็นเหมือนแบบรำวงไทยหรือเปล่า โอ้ดิ มีเนี่ยมีมีไซอิ๋วด้วยซินหงอคงอ่ะ อันนี้เหมือนเขาถืออะไรเหมือนหาบหาบอะไรสักอย่างอะเป็นพานอะพานใส่ดอกไม้อะนะครับผม คือต้องขอโทษทุกคนด้วยนะ ผมก็ไม่ค่อยรู้แบบประวัติศาสตร์พื้นบ้านของเมือง Shangqiu นะครับ อาอาจจะอธิบายไม่ได้หมดนะครับนี่เอา <laughs> นอกจากการแสดงเชิงวัฒนธรรมพื้นบ้านต่างๆที่ทางทีมงานจัดไว้ให้เราได้ชมแล้วเนี่ยนะครับ ทางทีมงานยังได้จัดเตรียมอาหารพื้นบ้านของเมือง Shangqiu ไว้ให้เราได้ชิมด้วยครับ แต่เสียดายที่เวลาเราน้อยไปหน่อยครับ เพราะว่าเราต้องไปอีกหลายที่ ก็เลยได้ชิมอยู่แค่ไม่กี่อย่างเองครับ เป็นเนื้อหมูนะ
挺好吃的，我喜欢。
猪肉是吧？
嗯，
猪皮吗？
大肠是猪的大肠，尝一尝，好吃吗？
好吃，
很香，很香。
好吃。越南语怎么说？
Ngon,
Ngon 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 อืมอันนี้อะไรอ่ะ
rất ngon.
เป็ดปักกิ่งเหรอ
每个当地的特色是不一样的。
โอ้หมูขอยา อันนี้คล้ายๆกับเป็ดปักกิ่งเลยนะ แต่ว่าไม่ใช่นะครับ เป็นแบบว่าวัตถุดิบก็คล้ายๆกันเลยนะ นี่ อืมก็หอมจริงง่ายง่าย
好吃对吧？
อืม
Ngon, 很。
อืม可以谢谢โอเคครับ
แล้วหลังจากที่เราเดินเล่นอยู่ที่เมืองโบราณ Shangqiu กันจนหนำใจแล้วเนี่ยนะครับ ใกล้ๆกับเมืองโบราณก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมอยู่ที่หนึ่งครับ นั่นก็คือขวาชาง Cultural Plaza ครับ ซึ่งก็จะเป็นจัตุรัสที่สร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงบรรพบุรุษผู้บุกเบิกวัฒนธรรมการค้าของเมือง Shangqiu ที่มีนามว่าหวางซวนครับ สิ่งที่ผมประทับใจเลยก็คือทุกที่ที่กลุ่มเราเดินทางไปถึงเนี่ยเขาก็จะมีการแสดงต่างๆต้อนรับเราเรียกได้ว่าอลังการมากๆเลยครับ
活力和走向宏图大展的明天。
โอเค โห เล่นใหญ่มากนะครับ พิธีต้อนรับ อืม คือผมไม่ได้มีอารมณ์แบบว่าเดินตามไกด์อย่างนี้มานานมากแล้วนะ ส่วนใหญ่ก็จะไปเที่ยวเองมากกว่าใช่ป่ะ อันนี้คือแบบว่าเหมือนเป็นลูกทัวร์
แล้วเดินถัดมาเรื่อยๆจากหวาชาง Cultural Plaza เนี่ยนะครับ เราก็จะมาพบกับจุดที่มีชื่อว่าโหเฉินถายครับ ซึ่งก็จะเป็นจุดที่ให้เราเนี่ยได้สัมผัสวัฒนธรรมการจุดไฟแบบโบราณของ Shangqiu นะครับ ก็คือการเอาไม้ไปเจาะกับไม้แล้วก็เหลาเหลาเหลาแบบนี้เนี่ยแหละครับ ซึ่งเราก็ได้ลองทำด้วยนะ ไปดูกันว่าผมจะจุดติดหรือเปล่านะครับ
这个要用力，这个用力，
อ๋อ
用力，再用力，
要用力不停的摩擦，
对，再用力，
用力
对，用力不停的摩擦，
再用力，
โอเค ต้องใช้แรงนะครับ
这个这个这样，嗯。
要快，速度要快，要用力，速度要快，速度快，
จะติดหรือเปล่าเนี่ย
速度一定要快。
速度快，
โอเค ต้องแบบว่าทั้งเร็วแล้วก็แรงนะครับผม
对，速度再快，速度快，
ไป
冒烟了，
这可以，这个速度可以吗？
还要再
还要再快，
快，
ต้องแรงกว่านี้อีกนะ
不要停，快，继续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 ，再快一点，
还要再快吗？
再快，
加油！
再快，再快，再快，
加油！
再快，再快，速度再快，速度再快一点，马上就
哎，冒烟了，
该了，该了，该了，
使劲。
คือผมว่าผมก็พยายามเต็มที่แล้วนะครับ แต่ว่าทำยังไงเนี่ยไฟก็ไม่ติดสักทีครับ มีแค่ควันขโมงออกมานิดเดียวพอให้ได้มีความหวังแค่นั้นเองครับ แล้วสุดท้ายคนที่อ่อนแอก็ต้องแพ้ไปครับ
有打火机吗？谁有打火机？
มีควันออกแต่ว่ายังไม่ติดไฟนะ โคตรเหนื่อยเลยครับ
คนสมัยก่อนเนี่ยเขาต้องโหต้องแบบแข็งแรงมากเลยเนี่ย
โอเค เดี๋ยวให้เขาทำให้ดูนะ
换一个。
โอ้โอ้โห เขาทำแป๊บเดียวควันขึ้นเลยอะครับ โอ้เขาเขาฟังรู้เรื่องเหรอวะ โอ้โห ดูดิ ดูดิ ควันควันขึ้นแล้วอะอู้很强哇哎累了吧可以了吗เหมือนจะได้แล้วนะครับ โอ้ มันเป็นแบบว่า เขาเรียกว่าเขม่าอ่ะ
是三个要是三。
啊
其实这个
刚才有一点，你看这这已经着了，
可以了是吧？
有一点
哦，
已经着了。
好，
看这边有小火星，
哦，
看见吗？
โอ้ย
是不是？
ไฟติดแล้วครับ สุดยอด เอาเอาจนไฟติดเลยนะเนี่ย
哇，有了有了
有了有了，我我我做的，我做的。
呃，你拍的。
<laughs> ติดแล้วครับเรียบร้อยครับ
哇，这个相当厉害，相当厉害。
โอ้นี่นี่个你
哇，这个相当厉害。
很强很强，谢谢， <laughs> 小心。小朋友，小朋友，打招呼。这你四岁半了是吧？啊，叫什么名字？
朱依然。
朱依然是吧？上学了没有？
上学了。
上学了。啊。
上节是童年幼儿园。
你在哪儿上学啊？
就是童年幼儿园。
从幼儿园啊。
啊。幼儿园。
哦，在幼儿园啊。 <laughs> 那那个是你的妹妹吗？
不是，侄女。
啊？
外甥女。
你知道我来自哪儿吗？
我来自泰国，你知道泰国吗？知道泰国吗？
泰国见过，
<laughs>
见过的。
你说喜欢，你说喜欢，
是吧？你你长大之后有机会去去一趟泰国。
既然你说喜欢，你说喜欢，
<laughs>
既然你说喜欢，那我长大就去
我去，
旅游，
啊？
去。
去泰国旅游。
去吗？啊，去泰国旅游。哎，你你去过泰国吗？
啊？没有。
没有是吧？你肯定要去一下。
好。
你们都是商丘的。
啊啊啊！我们都是邮政上上学的，
哦
邮政的，新城的。
哦。 <laughs>
来，来，再来，再再找一个来。
他很喜欢你。
好。
他喜欢你看，他就是喜欢你，他就是喜欢你看。
啊？你叫什么名字？朱叶然。
ทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็กลับมาถึงห้องเรียบร้อยแล้วนะ พรุ่งนี้เนี่ยก็ต้องตื่นตั้งแต่หกโมงเช้าลงไปกินข้าวนะครับผม แล้วก็เจ็ดโมงครึ่งเนี่ยเราก็จะออกเดินทางจากเมือง Shangqiu ที่ผมอยู่ตอนนี้เนี่ย ไปที่อีกเมืองหนึ่งก็คือเมืองไคเฟิงนะครับผม เมืองไคเฟิงเนี่ยก็จะเป็นอีกเอ่อเมืองท่องเที่ยวนะครับที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกัน แต่ว่าสำหรับเมือง Shangqiu ที่เราไป เอ่อทัวร์มาหนึ่งวันเต็มๆเนี่ยนะครับผม ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมคิดว่าเป็นเมืองที่เอ่อเงียบสงบนะครับผม เป็นเมืองที่อาจจะยังไม่ค่อยนิยมนักนะครับสำหรับนักท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวจีน หรือว่านักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับผม เท่าที่สังเกตดูในเมืองโบราณเนี่ยก็จะเห็นแบบทุกอย่างเนี่ยยังใหม่เอี่ยมเลยนะ แบบไม่ว่าจะเป็นการก่อสร้างอิฐหรือว่าสถาปัตยกรรมบางอย่างเนี่ยมันยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับผม เป็นเพราะว่า สามสี่ ปีที่ผ่านมานะครับผมทางรัฐบาลจีนแล้วก็รัฐบาลท้องถิ่นที่ Shangqiu หรือว่าที่ที่มณฑลเหอหนานเนี่ยเขาก็มีการ ปรับปรุงซ่อมแซมเพื่อแบบว่าดึงดูดให้นักท่องเที่ยวต่างเมืองหรือว่าต่างประเทศเนี่ยรู้จักเมือง Shangqiu มากขึ้น แล้วก็มาเที่ยวที่เมือง Shangqiu เยอะๆนะครับผม เพราะว่าจริงๆแล้วอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของเมือง Shangqiu เนี่ยถือว่ายังไม่ได้รับการผลักดันหรือว่าการโปรโมทเท่าที่ควรนะครับผม แล้วจริงๆแล้วเมือง Shangqiu เนี่ยก็เป็นเมืองแบบว่าศูนย์กลางการคมนาคมของมณฑลเหอหนานอีกเมืองหนึ่งด้วยนะ ก็คือมี รถไฟความเร็วสูง รถไฟธรรมดาเนี่ยแบบ มุ่งตรงไปหลายๆเมืองนะ รวมถึงปักกิ่งด้วย แล้วก็เมือง เซี่ยงไฮ้ กวางโจวอื่นๆด้วยนะครับผม ไม่ว่าเราจะอยู่เมืองไหนในเหอหนานเนี่ย เราก็สามารถเดินทางไปต่างจังหวัดต่างมณฑลได้อย่างสะดวกสบายนะครับ โอเค งั้นเมือง Shangqiu เราก็จะจบกันเท่านี้นะ ก็ทำแค่คลิปเดียวอาจจะไม่ได้รีวิวอะไรให้ดูมากมายนะครับผม เอ่อ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่เมืองไคเฟิง อี พี หน้าเลย ซึ่งจะห่างจากเมือง Shangqiu ประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับผมนั่งรถบัสไป เขาก็เตรียมรถบัสไว้ให้แล้วพรุ่งนี้ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ไคเฟิงแล้วกัน ว่าจะมีอะไรน่าสนใจบ้าง นะครับ โอเค ฝันดีนะครับทุกคน ผมไปอาบน้ำพักผ่อนละ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วขอบคุณอีกครั้งนะครับผมที่มากด subscribe ผม แล้วก็ดูคลิปจนจบนะครับ บ๊ายบายครับ